อืมว้าวว้าวว้าวเลยนะครับ ไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะว่าเจ้ารถหรูจากสวีเดนนะครับ Volvo ครับ Volvo ตัวนี้ มันมีรุ่นสปอร์ตเปิดประทุนกับเขาด้วยเนี่ย ว้าวว้าวว้าวเลยครับแม่ คันนี้คือ Volvo ซี เจ็ดสิบ นะครับ ซี เจ็ดสิบ ตัวนี้เป็น เจเนเรชั่นที่สองนะครับนี่โอ้เป็นประทุนหลังคาแข็งด้วยนะ โอ้รถรถเกรดหรูพรีเมียมระดับตัว top top อย่างนี้สง มันเปิดประทุนไฟฟ้าแน่นอนพับเก็บอัตโนมัตินะครับไม่ต้องจอดรถแล้วมาพับเองนะครับนะ เออไม่ได้ตามข่าวของ Volvo มานานก็เลยไม่รู้ว่ารถมันเดี๋ยวนี้มีสปอร์ตเปิดประทุนด้วยแฮะ Volvo นี่ก็แปลกนะครับเป็นรถหรูที่ ไม่หวือหวาในความรู้สึกผมนะผมเห็นข่าวข่าวเขาหวือหวาที่สุดก็เมื่อสักยี่สิบกว่าปีก่อนนั่นคือยุค ยุคเขาเรียกอะไรยุคทองของเขาในเมืองไทยนะเก้าสี่ศูนย์ เก้าหกศูนย์ แปดห้าศูนย์แวนมั่งไม่แวนมั่งแล้วก็ค่อยๆรักษาสถานภาพมาเรื่อยๆนะครับแต่ก็แปลกแปลกไม่มีช่วงเวลาของอาการล่อแร่หรือล่องแร่งใดๆทั้งสิ้นนะครับก็ยังอยู่มาได้นะ ก็ได้รับการต้อนรับอย่างดีนะครับเรียกว่าเปิดตัวมาดีนะครับฐานลูกค้าเลยแน่นแข็งแรงนะ เขาสามารถยืนเคียงคู่ไปกับเบนซ์ บี เอ็ม ได้อย่างสบายๆจนถึงตอนนี้ก็ยังอยู่ได้ ไม่เคยมีข่าว เกี่ยวกับความกระท่อนกระแท่น ทางด้านใดๆของ Volvo ในประเทศไทยเลยนะ ออกมาตัวไหนก็แหม ขายได้ขนาดที่เรียกว่าอยู่ได้เลยเหรอนี่ ไอเราก็ไม่ได้สัมผัส Volvo นะครับ เออนี่นี่นี่ประทุนแข็งโอ้โหเปิดเปิดทั้งฝาหลังเลยเว้ยเฮ้ย ไม่คุ้นตา เปิด เปิดอย่างนี้เหรอนี่เปิดเป็นฝากระโปรงรถข้างหลังเลยนะครับแล้วพับซ่อนเข้าไปยังไงเนี่ย นี่ไงซ่อนอย่างนี้โอ้โห รถอย่างนี้นี่จริงๆนะถ้าคนมีตังถึงระดับหนึ่งนะครับราคาเป็นมือสองไม่โหดเนี่ย มันเป็นรถที่น่าเก็บนะครับเพียงแต่ว่าเราหารายละเอียดของมันบ้างอีกนิดหน่อยเรื่องกลไกซึ่งมันไม่ยากหรอกครับ เออโลกในประเทศเอเชียนี่ถนัดอยู่แล้วครับงานอะไรนะเขาเรียกอะไรวิศวกรรมย้อนกลับ <laughs> เออนะครับสามารถ เพราะว่ารถอย่างเงี้ยมันมี character ชัดเจนครับราคามันจะลงไปถึงจุดหนึ่งเท่านั้นเองฟลอร์มันจะอยู่สูงกว่ารถตลาดนะครับ เพราะงั้นพอเราลงถึงจุดหนึ่งปุ๊บมันจะแช่ยาวเลยครับแล้วทีนี้ราคามันจะเกาะไปกับ ผมจะใช้คำว่าค่าเงินเฟ้อนะครับค่าเงินเฟ้อประเทศไทยเกือบสี่ มันก็จะไหลไปตามนั้นแหละครับทีนี้หลังจากนั้นก็เป็นเรื่องของความงามเป็นเรื่องของงานศิลปะตีราคาแบบศิลปะงานศิลปะนะฮะเพราะงั้นฐานมันจะแข็งถ้าถ้ามีเงินอยู่ก้อนหนึ่งแล้วอยากจะเล่นรถ ประเภทไหนสักประเภทหนึ่งเนี่ยรถสปอร์ตเปิดประทุนเป็นหนึ่งในรุ่นที่ส่วนตัวผมคิดว่าน่าเล่นนะครับ อีกตัวหนึ่งก็ควรจะไปเป็นพวกสายออฟโรดพวก Land Rover เลยนะ Discovery Land Rover Series A Series B อะไรก็ว่ากันไปนะครับ เออพวกนั้น เพราะว่ามันพวกนี้มันจะมี character เฉพาะนะฮะพอลงมาถึงจุดหนึ่งนี่ราคามันจะหยุดลงนะครับนะฮะมันจะมันจะเกาะกันไปนานเลยตอนนี้นะฮะไม่เหมือนรถตลาดนะ คือมันก็ต้องใช้ความเข้าใจ นิดหนึ่งนะครับ แล้วเพราะเอิญช่างไทยนะไม่ใช่ช่างไทยหรอกช่างเอเชียช่างในประเทศที่ไม่ใช่เบอร์หนึ่งเนี่ยก็เขาก็จะต้องเน้น skill เยอะนะครับ ไม่ได้เน้นค่าแรงเยอะเน้น skill ครับทำงานเยอะกว่าค่าแรง <laughs> หัวเราะแบบกวนๆ <coughs> อ้าวนะครับ วอลโว่ตัวนี้ ทีนี้เราไปดูราคากันนะครับ มันแน่นอนครับ ลำพังไม่เปิดประทุนก็แพงอยู่แล้ว เจอเปิดประทุนเข้าไป แต่เจอคันนี้ผมว่าไม่โหดว่ะ น่าเก็บ มีตังค์นะ ทุบบ้านทิ้งสร้างเป็นโรงจอดรถแล้วก็เอารถคันนี้เข้าไปจอดนะฮะ แล้วเราก็มานอนข้างๆรถเอานะ อ้าวดูครับ คันนี้ Volvo ซี เจ็ดสิบ นะฮะ เปิดประทุนครับ โอ้โหสี่นาทีกว่าละ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทครับหนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันบาทนะครับ ราคามือสองรถสปอร์ตเปิดประทุนแบบนี้นะครับ ไม่มีตังค์ไม่ต้องเปิดมาดูนะครับ ยกเว้นดูเพื่อความสบายใจเท่านั้นเองนะครับ กระตุ้นกระตุ้นแรงบันดาลใจก็อีกเรื่องนะครับผมนะ สองล้านสองครับล้านสองทอนหนึ่งพันนะครับ Volvo ชอบใจถูกใจเก็บเข้าคอลเลกชันก็ติดต่อไปหาเจ้าของรถได้โดยตรงนะครับ คันนี้เสร็จแล้วก็กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ไว้เลยครับ รถดีๆ มีมาเป็นประจำครับผม